ใช่ครับ ประกันอาจดูเป็นภาระคุณในวันนี้ แต่คุณจะไม่เป็นภาระใครครับในวันหน้า คนที่ทำประกันชีวิตมากกว่าครึ่งครับ มักมีความรู้สึกแบบนี้ครับ อยากบอกคุณว่าเป็นเรื่องปกติมากครับ เพราะประกันเป็นสินค้าที่จับต้องไม่ได้ คนซื้อไปแล้วจะรู้สึกเหมือนไม่ได้ใช้ครับ ไม่เหมือนซื้อรถครับก็ได้ขับ ไม่เหมือนซื้อบ้านก็ได้อาศัย แต่จะให้ลองเจ็บลองป่วยแล้วได้ใช้ประกันเนี่ยคงไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ ดังซื้อประกันรถครับยอมจ่ายค่าเบี้ยประกันดีกว่าให้รถชนพังยับ คนต้องบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ผมอยากบอกคุณลูกค้าว่าประกันเนี่ยเป็นภาระคุณในวันนี้ แต่คุณจะไม่เป็นภาระใครครับในวันหน้า ประกันมีแล้วไม่ได้ใช้ย่อมดีกว่าจะใช้แล้วไม่มี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อตัวคุณและคนที่คุณรักครับ ถ้าคุณกังวลใจว่าจะปกป้องปัญหาด้านการเงินเพื่อคนที่คุณรักได้อย่างไร ผมได้นำเสนอไอเดียและวิธีการแก้ปัญหา ให้กับหัวหน้าครอบครัวมากมายหลาย ๆ ท่านครับ และแต่ละท่านพึงพอใจกับการแก้ปัญหาที่ตรงจุดครับ โทรมาทักไลน์มาก็ได้ครับ ผมยินดีรับทุกสายตอบไลน์ทุกแชทครับ ให้ณ เหน่งดูแลแคร์คุณเหมือนคนในครอบครัว สวัสดีครับ